สวัสดีนักเรียนสายชั้นป .4 ทุกๆคนนะครับ วันนี้ในวิชาศิลปะนะ by ครูนพดล ก็จะขอพานักเรียนเรียนวันนี้จะเป็นในรูปแบบของการเรียนผ่านคลิปวิดีโอนะครับออนไลน์เดี๋ยวครูจะ ใช้คลิปวิดีโออันนี้ในการเป็นสื่อการสอนนะครับ ลงไว้ให้ใน YouTube ใครเข้ามาเปิดดูก็จะสามารถ รับชมย้อนหลังได้สำหรับวันนี้นะครับ วิชาศิลปะวันนี้นั้นก็ยังอยู่ในเรื่องของ วรรณสีเช่นเดิมไปดู ตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดสาระทัศนศิลป์ในวันนี้นะครับ ก็จะพูดถึง ข้อป .4/9 นะครับ เลือกใช้วรรณสีเพื่อถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึกในการสร้างภาพทัศนศิลป์นะครับ วันนี้โจทย์ของคุณครูนพดลง่ายๆ ก็คือเดี๋ยวจะ พานักเรียน วาดภาพภาพร่างเป็น ภาพภาพหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยเลือกลงสีนะครับ ลงสีด้วย วรรณสีนะ จะใช้วรรณสีใดวรรณสีหนึ่ง ในการระบายสีภาพ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวอย่างของครูก็จะมีแค่การร่างภาพ ให้นะเฉยๆเท่านั้น จะไม่ลงสีนะจะไม่พานักเรียนลงสีนะครับ แต่จะเป็นโจทย์ให้นักเรียนได้ไป ลงสีเอาเอง ถ้าพร้อมแล้วหยิบสมุดวาดภาพขึ้นมา หยิบกระดาษขึ้นมา จะต้องมีคำถามก่อนวาดเสมอว่าคุณครูครับ แนวตั้งหรือแนวนอนครับ2 สัปดาห์ก่อนเราก็วาด ในแนวนอนกันมา เยอะแล้วใช่ไหมวันนี้มาเป็นภาพในแนวตั้งกันบ้างนะครับ แนวตั้งหยิบ กระดาษหยิบ ดินสอ นะใครมีสมุดวาดภาพหรือที่สมุดวาดเขียนก็แล้วแต่ก็ใช้ สมุดวาดเขียนเลยนะครับ หรือถ้าใครไม่มีจริงๆ โอ้ต้องวาดใส่ สมุดที่มีเส้น สมุดที่ทำวิชาดนตรีในเทอมที่1ก็ไม่เป็นไร มาพร้อมแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาเป็น วาดภาพเป็น แจกันดอกไม้ ที่วางอยู่บนโต๊ะ1ตัวเอาง่ายๆด้วย แล้วก็จะ เวลาวาดภาพนี้ออกมาแล้วจะได้ในเรื่องของการจัดระยะความลึก ของภาพนะอยู่ใน ตัวชี้วัดข้อ 4/6 ด้วยเช่นกันนะครับ ไปพร้อมกันเลยนะครับ พยายามวาดให้มันอยู่กึ่งกลางของภาพ กระดาษของเรานะครับ กึ่งกลางนะครับ ครูจะทำเป็นภาพของแจกันก่อนเนาะแจกันตัวแจกัน แจกันก็จะเป็นแจกันทรงกระบอกแบบนี้ลากขีดมาแบบนี้ ลากด้วยมือเลยลากขีดด้วยมือเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไม้บรรทัดช่วยเขียนมือนั่นแหละครับ ลากโค้งปิดด้านล่างเป็นก้นของแจกัน ปากแจกันด้านบน ปากแจกันด้านบน ปากแจกันด้านบนจะต้องเป็นเส้นโค้งฟืบแบบนี้ ปากแจกันก็จะต้องทำให้เป็นลักษณะทรงกระบอกแบบนี้ลากโค้งปิดเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะได้เป็น แจกันและให้แจกันนะครับ เสร็จปุ๊บต่อไปทำตัว ดอกไม้ นะดอกไม้เราก็จะวาดแบบเป็น เขาเรียกไงเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักนะแบบเด็กๆหน่อยยังไม่ได้วาดแบบดอกไม้แบบสมจริงเนาะ เพราะจุดประสงค์ในการวาดวันนี้วาดเพื่อลงสีนะครับ ชื่อลากก้านดอกไม้ขึ้นไป ชื่อแบบนี้ หนึ่งก้านนะเอาก้านที่สองก็เราจะโค้งไปทางด้านซ้ายบ้างสูงขึ้นไปเล็กน้อย สูงขึ้นไปเล็กน้อยให้ก้านสูงขึ้นไปเล็กน้อย ลากจาก ฐานให้มันกว้างแล้วก็เรียวขึ้นไป นะครับแบบนี้แบบตัวอย่างตามตัวอย่างนี้นะครับ แบบนี้ ดอกไม้ของเรามันจะเวอร์นิดนึงเพราะว่าเราวาดเป็นแบบ ไม่ได้วาดสมจริงเราวาดเป็นแบบลักษณะของภาพการ์ตูนเพราะฉะนั้นดอกไม้ของเราเนี่ย กลมๆตรงกลางนี้ก็คือเกสร กลีบดอก โค้งๆกลมแบบนี้เลย กลีบดอกให้มันเวอร์ไปเลย แบบนี้นะ ดอกที่หนึ่งก็จะประมาณนี้ ดอกที่สองไปวงกลมตรงนี้ กลีบดอก เกสรตรงนี้กันนะครับแล้วก็ทำกลีบดอก จะ4กลีบ5กลีบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ประมาณนี้ ดอกให้ใหญ่ๆเวอร์แบบนี้ แบบนี้ เสร็จปุ๊บ ทำโต๊ะบ้างโต๊ะแจกันเมื่อกี้ครูพูดแล้วว่าแจกันดอกไม้ของเราจะวางอยู่บนโต๊ะ โต๊ะตัวนี้ นะ เดี๋ยววาดตามคุณครูนะครับ อย่าไปวาดโต๊ะแบบเด็กเด็กเด็กที่ยังไม่ได้เรียนศิลปะอาจจะมีมุมมองในการวาดโต๊ะ วาดโต๊ะอย่างไรให้ออกมาเป็นทีวี นะครับโต๊ะนั้นลากเส้นจากด้านข้างของแจกันไปเพราะว่าแจกันวางอยู่ปุ๊บอยู่ตรงนี้เราก็จะมองไม่เห็นเส้นที่ตัดอยู่ด้านหลัง ของโต๊ะถูกต้องไหม เสร็จแล้วจากมุมนี้เนาะดูเนาะ ดูให้ดีนะครับอยู่ตรงนี้ ถ้ามุมตรงนี้เปลี่ยน จากโต๊ะจะกลายเป็นทีวีทันทีเลยเป็นตู้ทีวีเป็นจอทีวีแบบนี้ชึบลากเส้นเฉียงลงมา ใช้คำว่าเฉียงออกมานะครับเฉียงลงมาออกมาด้านข้างแบบนี้อีกเส้นหนึ่งก็เช่นกัน เฉียง ออกมาแบบนี้ ให้มันเฉียงออกมานะไม่ใช่ลากลงมาตรงๆแบบนี้เนี่ย จะกลายเป็นจอทีวีนะครับจะบอกให้ เสร็จปุ๊บ ลากปิด ลากปิด แบบนี้ ยังไม่จบ มุมตรงนี้ทำให้โต๊ะนั้นมันมีความหนานิดนึงก็ลากเป็นเส้นเล็กๆลงมาแล้วเราก็ลากเส้นเพิ่มเข้าไป ก็จะกลายเป็นโต๊ะที่อาจจะเป็นไม้อาจจะเป็นโต๊ะพลาสติกอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูแล้วมีความหนาขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่ขาโต๊ะ จากมุมนี้ฟืบ ฟืบอันนี้สองข้างเท่ากัน ใส่ขาโต๊ะด้านหน้าก่อนขาโต๊ะด้านหน้าประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ถ้าบอกขาข้างหลังอะ ขาข้างหลังถ้าเป็นตอนเด็กๆวาดนี่ผมก็วาดลากออกมานี่เลยครับอีกสองขาชื่อปิด กลายเป็นโต๊ะกลางขา ขาโต๊ะตรงนี้นักเรียน ลากจากมุมนี้ดูให้ดีนะฟืบนิดนึง ขาสั้นนิดเดียว เล็กด้วยเล็กกว่าเดิมด้วยปึ๊บ เพราะอะไรตรงนี้ถึงขาสั้นแล้วก็เล็กกว่าเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นมุมมองที่ ภาพมันลึกเข้าไป ภาพมันลึกเข้าไปนะครับอะไรก็ตามที่มันอยู่ไกลสายตาออกไปมันจะต้องเล็กลง สั้นลง แบบนี้นะเพราะฉะนั้นขาโต๊ะสองขาที่เป็นขาหลังตรงนี้ มันจะต้องสั้น เนาะแล้วก็เล็กแคบลงด้วยเวลาเราวาดภาพ นี่เราก็จะได้มุมมองของโต๊ะที่มันจะเป็นสัดส่วนที่มัน สมดุลกัน นะถ้าบอกว่าให้นักเรียนวาดโต๊ะเองครูเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องเจอโต๊ะที่มีขาสี่ขานี่ยาวเท่ากันออกมาหรือไม่ก็บางคนก็ไปวาดนี่เลยขากลางออกไปนี้นะครับ เสร็จแล้วแค่นี้จบ ในการร่างภาพของคุณครู นะครับ อ้าวแต่ยังไม่จบงานของนักเรียน ยังไม่จบงานของนักเรียนนะครับ ย้อนกลับไปดูงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จำกันได้หรือเปล่าเรื่องของ วรรณะสีอุ่นกับวรรณะสีเย็น นำความรู้ในสัปดาห์ที่แล้วที่เรียนกันไป มาใช้ในการลงสีภาพในวันนี้นะครับ ภาพลงสีในวันนี้ โจทย์ง่ายๆ ก็คือ ให้ใช้สี วรรณะใดวรรณะหนึ่งนะครับใช้สีวรรณะเดียวเท่านั้นนะ ลงไปในภาพนี้ ระบายลงไปในภาพนี้ อย่างสมมุติว่า ครูบอกว่า ไอ้ภาพนี้ครูอยากจะลงสีเป็นสีวรรณะสีอุ่น ส่งงานครับผมอยากจะระบายสีอุ่นเพราะฉะนั้น ภาพในภาพนี้จะต้อง ชึบ เป็นสีอุ่นโทนสีอุ่นประมาณนี้เท่านั้น เอาปลิวขอโทษที ใช่ไหม นะครับสีอุ่นสีอุ่นมีสีอะไรอ่ะมีสีแดงสีส้มส้มแดงนะครับมี ม่วงด้วยมีสีเหลืองด้วยสีเหลืองกับสีม่วงสามารถอยู่ได้ทั้งสองวรรณะใช่ไหมล่ะนะครับที่เราเรียนกัน ภาพนี้ในองค์ประกอบภาพก็จะประกอบไปด้วยสีในวรรณะสีอุ่น นะครับเอาอย่าลืมนะครับ จิตรกรน้อยทุกท่าน ทำงานส่งครูแล้วถ้าสมมุติใช้สีอุ่นนะ แต่บางคนบอกอุ้ยผมไม่ชอบเลยสีอุ่นถ้าผมใช้สีในวรรณะสีอุ่นลงภาพลงสีไปในภาพนี้แล้วผมรู้สึกว่าอุ้ยมันให้ความรู้สึกที่มัน ร้อนแรงใช่ไหมสีอุ่นร้อนแรงใช่ไหมนะครับ ผมอาจจะใช้วรรณะสี สีเย็นชึบแบบนี้ ใช้สีในวรรณะสีเย็น ลงสีไป ในภาพนี้ แบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ตัวอย่างให้ดูนะ เอาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเลือกสี ในวรรณะสีใดวรรณะสีหนึ่งเท่านั้นลงมาอ้าวสีเย็นนี่ให้ความรู้สึกยังไง เย็นแน่นอนตามชื่อของเขาสบาย สงบสดชื่น นะครับสบายตาแบบนี้ จะเลือกใช้สีในวรรณะใดก็ได้ แต่ในหนึ่งภาพโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือใช้สีในวรรณะใดวรรณะหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่บอกโอ้นี่ผมระบายภาพแต่ว่าดอกไม้ผมเป็นกลีบสีแดงมา อ้าวสีแดงมาจากวรรณะไหนอะ วรรณะสีอุ่นใช่ไหมแต่ภาพองค์ประกอบของทั้งภาพเป็นวรรณะสีเย็นหมดเลยแต่ผมอยากจะระบายกลีบสีแดงมาน่ะ อ้าวมันก็ผิดโจทย์ ของเราในวันนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นภาพในภาพนี้ จะต้อง ใช้สีวรรณะใดวรรณะหนึ่งเท่านั้นอันนี้ตัวอย่างภาพจากวรรณะสีเย็น นะครับภาพจากวรรณะสีเย็นแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างภาพจาก ใช้สีวรรณะสีอุ่น เนาะ เลือกใช้แค่หนึ่งวรรณะเท่านั้นอย่าเอาไปผสมปนเปมั่วกันหมดเพราะว่าโจทย์ของเราในวันนี้คือเลือกใช้ สีเพียง วรรณะใดวรรณะหนึ่งเท่านั้นนะทำงานเสร็จเรียบร้อย ถ่ายภาพส่งคุณครูนะครับกลับมาใน Official Line นะ โอเคนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับคลิปการสอนของครูก็ มีตัวอย่างแล้วก็ให้โจทย์ สำหรับนักเรียน เอาไว้ เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมส่งงานกันด้วยแล้วเจอกันสำหรับสัปดาห์หน้า โอเคเอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ